สวัสดีค่ะ บัวบุษบง story ยินดีต้อนรับนะคะ คลิปนี้พาทุกท่านไปที่รักคันนา Noodle and Cafe ค่ะ ซึ่งเป็นคาเฟ่ในสไตล์ท้องทุ่งค่ะทุกคน รักคันนาคาเฟ่นี้นะคะก็อยู่ที่อำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรี ใกล้ๆกับวัดถ้ำเสือนั่นเองค่ะ นี่ก็จะเป็นวิวนะคะ เป็นวิวทุ่งนานะคะ ท่านใดที่ชื่นชอบคาเฟ่ในสไตล์ของท้องทุ่งนะคะ เป็นบรรยากาศสบายๆ มาที่นี่ค่ะ รับรองท่านไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ เมื่อถึงคาเฟ่นะคะ เราจะขึ้นไปด้านบนนะคะ ทุกท่านก็ต้องถอดรองเท้าไว้ที่ด้านหน้าค่ะทุกคน หลังจากนั้นก็เลือกหาที่นั่งกันได้ตามอัธยาศัยเลยนะคะ ซึ่งที่นั่งก็จะมีหลากหลายสไตล์ตามที่ท่านเห็นในภาพเลยนะคะ จะนั่งที่นั่งในบริเวณใต้หลังคา หรือจะนั่งตรงบริเวณที่อยู่นอกชายคาก็ได้ค่ะทุกคน ขอบอกเลยนะคะว่าที่นี่ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ ทุกที่นั่ง จะสามารถมองเห็นวิวของวัดถ้ำเสือด้านหลังได้ อย่างชัดเจนแล้วก็สวยงามมากๆเลยค่ะ นอกจากท่านจะได้เห็นวิวทุ่งนา วิวภูเขานะคะ วิวของวัดถ้ำเสือและก็วัดถ้ำเขาน้อยที่อยู่เบื้องหน้าแล้วนะคะ ท่านก็จะได้เพลิดเพลินกับเสียงของบรรดานกค่ะ มีนกนานาชนิดนะคะมาส่งเสียงขับกล่อมตลอดระยะเวลาของการรับประทานอาหารกันเลยทีเดียวค่ะทุกคน และสำหรับท่านที่เป็นสายถ่ายรูปนะคะ ขอบอกว่าที่นี่นะคะมีจุดให้เช็คอินถ่ายรูปอย่างจุใจเลยค่ะ ท่านมาที่นี่นะคะ ท่านจะได้ภาพสวยๆกลับไปอย่างแน่นอนเลยค่ะทุกคน บรรยากาศของที่นี่นะคะก็จะเป็นไปตาม สถานการณ์ของแต่ละฤดูค่ะ ถ้าเป็นช่วงที่ชาวนากำลังหว่านไถนะคะ เราก็จะได้เห็นบรรยากาศอีกแบบหนึ่งเนาะ หรือในช่วงที่ต้นข้าวเขียวชอุ่มเต็มท้องทุ่งนะคะ ก็จะได้ภาพที่งดงามไปอีกแบบหนึ่งค่ะทุกคน และในช่วงที่ต้นข้าวออกรวง หรือต้นข้าวแก่จัดพร้อมที่จะทำการเก็บเกี่ยวนะคะ ก็จะเป็นบรรยากาศที่สวยงามมากๆเลยนะคะทุกคนก็แล้วแต่นะคะ ท่านใดชื่นชอบบรรยากาศแบบไหนก็เลือกไปในช่วงที่ท่านต้องการได้เลยค่ะ และสำหรับอาหารที่รักคันนา Noodle and Cafe นะคะ ก็จะราคาไม่แพงนะคะทุกคนอาหารรสชาติดีมากๆเลยค่ะสำหรับบัวบุษบงได้ลองรับประทานนะคะก๋วยเตี๋ยวต้มยำบอกได้เลยค่ะ รสชาติจัดจ้านถูกใจมากๆเลยค่ะทุกคนสำหรับเครื่องดื่มก็ราคายุติธรรมค่ะ แล้วก็อร่อยทุกเมนูเลยนะคะ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศที่บัวบุษบงนำมาฝากทุกท่านสำหรับคลิปนี้นะคะ ท่านที่ชอบบรรยากาศแบบสบายๆในสไตล์ของวิวท้องทุ่งนะคะ อาหารในราคาหลักร้อย วิวหลักล้านนะคะ ที่นี่รักคันนา Noodle and Cafe สามารถตอบโจทย์ท่านได้นะคะ ช่วงนี้ขอเชิญทุกท่านมากินของไทย ใช้ของไทยและเที่ยวเมืองไทยกันนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนะคะ ถ้าท่านชอบคลิปนี้อย่าลืมส่งมอบกำลังใจให้กับบัวบุษบง story ด้วยค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง อย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะคะ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของบัวบุษบง story ค่ะ และขอขอบคุณสำหรับกำลังใจ และทุกๆการสนับสนุนที่ท่านได้ส่งมอบให้กับบัวบุษบง story เสมอมาในทุกๆช่องทางนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ และหวังว่าทุกท่านจะให้การสนับสนุนบัวบุษบง story ตลอดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนค่ะ ด้วยภาพบรรยากาศสวยๆ สบายๆ จากรักคันนา Noodle and Cafe ค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ